بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده الذي كثرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيئنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. قال إمام العلي عليه السلام مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم عبدا إلا المولى. صدق إمام الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ครับผมขอชุกรในเนียมัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ทรงประทานโอกาสครั้งนี้ให้กับพวกเรานะครับผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกันต่อ แน่นอนการพูดคุยของเราเป็นการพูดคุยกันในเรื่องราวของ Islam Islam เป็นสิ่งที่ให้ชีวิตกับพวกเราเป็นสิ่งที่ให้ วิญญาณของเรานั้นสามารถโผบินไปยังฟากฟ้าได้ ดังนั้นจงรู้คุณค่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วยเถิดพี่น้อง ละอินชะกัรตุมละอาซิดันนะกุมถ้าเรารู้คุณค่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำการชุกรทำการขอบคุณอัลลอฮ์กับเนืมัตต่างๆที่พระองค์ให้ ละอาซีดันนะกุมอายะกุรอานได้กล่าวพระองค์จะเพิ่มพูนให้กับเรา แต่ว่าอินกะฟารตุมถ้าหากเราปฏิเสธไม่เห็นคุณค่ามัน อัลลอฮ์จะให้พบอาซาบที่ร้ายแรงเป็นอย่างมาก ดังนั้นวันนี้เรามีโอกาสอีกแล้วพี่น้อง ทำการพูดคุยทำการศึกษาในเรื่องราว Islam ทำการชุกรอย่าลืมพี่น้องครับผมก่อนจะเข้าการพูดคุยต่อในหัวข้อเดิมในเรื่องของยากะฮ์การตื่นตัวเองการตื่นตัวออกมาจากรายการหลับไหล นะครับ ผมเคยกล่าวไปแล้วว่าทุกเทปผมอยากจะตั้งคำถามหนึ่งคำถามกับพี่น้องและพี่น้องใช้คำถามนี้ไปถามตัวพี่น้องเองอย่าคิดว่าผมถามนะครับผมต้องให้พี่น้องคิดว่าตัวของพี่น้องถามเองเพราะคำตอบที่พี่น้องจะได้มันได้อะไรได้ชัดเจนได้สมบูรณ์ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปแล้วกันพี่น้อง คำถามวันนี้ผมอยากจะถามพี่น้องถามว่าวันนี้เราทำดีกับพ่อแม่แล้วหรือยัง บุคคลบุพการีผู้ซึ่งที่อายะห์อัลกุรอานหลังจากการกล่าวว่าลา ตะบูดูนะอิลลัลลอฮ์วะบิลวาลิดัย นิอิห์ซานะสู่เจ้าจงอย่าทำการเคารพภักดีสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะและหลังจากนั้นทำการประพฤติดีต่อบุพการีของเจ้า หลังจากอัลลอฮ์ต้องเป็นพ่อแม่ อินชาอัลลอฮ์เราทำการคิดพินิจพิจารณาพี่น้องว่าเราทำดีพ่อแม่แล้วหรือยังเขาอุตส่าห์ถ้าเราเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเข้าถึงเรื่องพ่อแม่แล้วสิทธิของพ่อแม่สิ่งอะไรต่างๆพี่น้องจะรับรู้ความยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ ว่ามันมีความยิ่งใหญ่ยังไงสุดยอดไปมากพี่น้องริวายัตแต่ละริวายัต เต็มเปี่ยมไปด้วยอรรถรสเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้เชิงวิชาการมากมาย สร้างจริยธรรมในครอบครัวอย่างสูงส่งอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสทำการพูดคุยกันแต่วันนี้เราลืมถามตัวเราเอง เราให้เกียรติกับพ่อแม่เราหรือยังทั้งเป็นทั้งเสียไปแล้ว ทั้งยังอยู่ทั้งจากเราไปแล้วทั้งสองอันต้องให้ความสำคัญ เพราะเราใน Islam เรามีอุกูกหรืออากหรือออกนะครับผม เพราะว่าพ่อแม่ยังมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งถ้าหากเราไม่ทำการประพฤติปฏิบัติดีกับท่านแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการสาปแช่งเรา เราจะกลายเป็นลูกที่ทรพีซึ่งในบรรบทริวายัตเขาจะเรียกว่าเรากลายเป็นบรรดาบุคคลที่อุกุก คือบุคลูกที่ทรพีต่อพ่อแม่ อักกายะอุกกูออกกันซึ่งในภาษาอาหรับใช้คำว่าคำนี้แปลว่าการทรพีต่อพ่อแม่ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ ถามกับตนเองถามกับตนเองทุกวันทุกเวลาว่าเราตอบแทนพ่อแม่หรือยังอันแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สองพ่อแม่ นะครับผมเรามาต่อเรื่องเดิมที่เราทำการพูดคุยกันพี่น้อง เราจบกันในเทปอันเก่าเรื่องของหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะไรอัลฮัสซันุวัลฮุเซนไรฮานะตัยยะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ถ้าพี่น้องจำได้เราคุยเรื่องดิดเรื่องสิ่งตรงกันข้ามอับดาดก็คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน เราต้องการจะไปสู่ตำแหน่งของอะไรบรรดาบุคคลที่มีจริยธรรมเมื่อต้องการไปสู่ตำแหน่งบรรดาบุคคลที่มีจริยธรรมแล้วก็หนึ่งในหนทางการได้มาถึงอะไรตำแหน่งนั้นคือการทำสิ่งตรงกันข้ามกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นคนขี้เหนียวก็ทำอะไรการเผยทำการเผื่อแผ่ทำการจ่ายซอดาเกาะห์การทำสิ่งต่างๆมากมายเป็นคนขี้โมโหระงับความโหตามหาอะไร ความสบายในการดำเนินชีวิตอย่าเป็นคนขี้โมโหอะไรต่างๆมากมายอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างเรื่องของในเรื่องราวของสิ่งที่เป็นรูปธรรมเช่นเรื่องความยุติธรรม ถ้าคนต้องการความยุติธรรมต้องไปหาท่านอิหม่ามฮุเซนต้องความอธรรมต้องไปหายาซิดเพราะ สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันที่ไหนที่มีอิหม่ามฮุเซนก็ไม่มียาซิด และผมอธิบายเสริมไปอีกว่าตัวตนของอิหม่ามฮุเซนนั้นเป็นความยุติธรรมอย่างไร ผมกำลังอธิบายตรงนี้อยู่ก็เลยยกริวายะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับพี่น้องที่กล่าวว่าอัลฮัสซันวัลฮุเซนไรฮานะตัยยะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ซึ่งทั้งซุนนีก็มีรายงานทั้งชีอะห์ก็มีรายงานความหมายเบื้องต้นอัน ฮัสซันวัลฮุเซนท่านอิหม่ามฮัสซัน หลานของท่านศาสดา ลูกของท่านหญิงฟาติมากับท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิมัสสลามทั้งสองคนนี้ฮัสซันวัลฮุเซน ทั้งสองสิ่งนี้เป็นอะไรไรฮานะตัยยะท่านทั้งสองนั้นเป็นดอกไม้ ของฉัน ไรฮานะตัยยะไรฮานะดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม นะครับผมและไรฮานะตัยยะที่นี่มีอะไร มีการเชื่อมความสัมพันธ์ไปยังกับท่านศาสดา เขาทั้งสองท่านทั้งสองนั้นเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมของฉันฉันคนนี้คืออะไรศาสดา ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า จากตรงนี้พี่น้องเราสามารถรับรู้ได้หลายๆอย่าง สามารถแม้แต่เราจะพิสูจน์ความมีอิสมัต ความบริสุทธิ์ความปราศจากมลทินของท่านมะซูมทั้งสองนี้ได้ให้คือท่าน Imam Hussain ท่านอิหม่ามฮุเซนพี่น้องจะยอมรับเขาเป็นอิหม่ามหรือเป็นอิหม่ามนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ความบริสุทธิ์เขาต้องยอมรับ เพราะอะไรนอกจากอายะห์กุรอานที่ประกาศไว้แล้ววะยุตอฮิรกุมตะตะฮีรออันนั้นหนึ่งอัน อันที่สองคือริวายัตบทนี้ซึ่งสามารถใช้ทางอ้อมได้ในการพิสูจน์ของการอะไร การมีอิสมัตการมีเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทิน ได้ยังไงพี่น้องอันที่หนึ่งได้กล่าวว่าเป็นดอกไม้ดอกไม้คือเป็นสิ่งที่ดีงามอันที่หนึ่งนะที่ท่านนบีมาบอกว่าคนนี้คือดอกไม้แต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ใช่ดอกไม้แล้ว หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันที่หนึ่ง แต่ดีแบบนี้ดีแบบไหนดีแบบชั้นแบบศาสดา เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่มีกลิ่นหอม แล้วก็อะไรเป็นแบบอะไรเป็นแบบศาสดาไรฮานะตัยฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกวินาทีตั้งแต่ตอนนี้จนถึงอะไรอนาคตฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ง่ายๆพี่น้อง รู้ไหมถ้าเราทำการคิดพินิจพิจารณาสักนิดหนึ่งในคำพูดต่างๆของศาสดา มันจะมี แง่มุมต่างๆแฝงเร้นมากมายให้กับเรา เรานั้นสามารถนำสิ่งต่างๆมาใช้ชีวิตกับเราได้เข้าใจเรื่องอะกีดะห์หรือเอติกาดอตหรือเรื่องหลักศรัทธาของ Islam ได้อย่างชัดเจนแม้แต่ริวายัตที่พูดเรื่อง ราวของฟาซิลัตก็ตาม เราก็จะสามารถนำสิ่งต่างๆนี้ไปใช้ได้สรุปว่าท่านอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนอะไร เป็นกลิ่นหอมของศาสดากลิ่นหอมคือความดีงาม และเป็นกลิ่นหอมศาสดาด้วยเพราะเหมือนกับศาสดา ถ้าไม่เหมือนศาสดาศาสดาบอกเป็นของฉันได้ไง และดุนยาอาคิเราะห์พี่น้องรู้ไหมริวายัตอันนี้ ถ้าเรานับพี่น้องตอนที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิตไป ท่านอิหม่ามฮัสซันท่านอิหม่ามฮุเซนถ้าอายุมากสุดก็ประมาณ 8-9 ขวบพี่น้อง มากสุดเลยนะพี่น้อง 8-9 ขวบเพราะว่าอิหม่ามอาลีกับท่านอิหม่ามหญิงฟาติมาน่าจะแต่งงานในฮิจเราะห์ศักราชที่1หรือที่2นี่แหละพี่น้อง และหลังจากนั้น1ปี2ปีท่านอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนก็เสียชีวิตก็ขอโทษครับผมนะอูซุบิลลาห์ทั้งนั้นปี2ปีท่านอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนก็เกิดขึ้นมา อยู่ในโลกนี้ถูกทำประสูติขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นก็ท่านนบีเสียชีวิตที่10ก็ไม่ว่าอาจจะเป็น9หรืออาจจะเป็น8ปี หรือถ้าต่ำสุดก็คือ7ขวบมากสุดคือ8ขวบนะครับพี่น้องดังนั้น2คนนี้คืออะไรคือแบบอย่างของพวกเรา ดังนั้นในรูปแบบลักษณะของรูปธรรมคือถ้าเราจะนำความดีงามที่สูงส่งท่าน Imam Hussain อะลัยฮิสสลามและรูปแบบที่เป็นอธรรมก็คือเรื่องของอะไรยาซีด ถ้าคนไหนที่มี Imam Hussain ก็ไม่มียาซีดคนไหนที่มียาซีดก็จะไม่มี Imam Hussain ดังนั้นการที่มนุษย์คนหนึ่งพี่น้อง เข้าใจตรงนี้ เขาจะสามารถอะไรปฏิเสธซีฟัตต่างๆที่มีของเขาได้ ว่าจะเรื่องราวของหลักศรัทธาคนที่สังกรศรัทธาอย่างถูกต้องเขาก็ต้องสละยาซีดออกไปจากสติปัญญาของเขาเพราะยาซีดเข่นฆ่าลูกของท่านอิหม่ามอาลีลูกของท่านหญิงฟาติมา เพราะยาซีดทำลายล้างวงวานของท่านศาสดา คนตายเป็นร้อยๆคนในสงครามการบาลาทั้งเด็กหญิงสตรีแล้วคนต่างๆมากมายพี่น้อง ยาซีดทำการโจมตีอะไรไปยังเมืองมักกะฆ่าคนต่างๆมากมายมีสงครามเกิดขึ้นมากมายมีลูกซินาต่างๆมากมายเกิดขึ้นถ้าคนเราต้องการจะได้ต้องการจะอยู่สิ่งที่อยู่กับ Imam Hussain ต้องการจะอยู่ที่ไม่อะไรก็อยู่กับอะไรก็อยู่กับยาซีดดังนั้น การที่คนเราต้องการซีฟัตหนึ่งซีฟัตที่กมาจำเป็นจะต้องมีอะไรพี่น้องต้องมีตรงนี้มีอยู่กับสิ่งที่ดีละทิ้งสิ่งที่ไม่ดี มีซีฟัตที่ดีละสิ่งซีฟัตที่ไม่ดี นะครับพี่น้อง และเราก็จะตื่นจากพะวงตื่นจากอะไรการไม่ให้ความสนใจกับ Islam การไม่ให้ความสนใจกับจริยธรรมตื่นจากการหลับไหลที่สำคัญพี่น้อง ตื่นจากการหลับไหล เพราะมีคนจำนวนมากพี่น้อง อยู่ในการหลับไหลและทำความดี สิ่งที่เขาได้ก็เป็นสิ่งที่อะไรสูญเปล่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟัง มีคนรู้จักคนหนึ่งพี่น้อง เขาไปทำฮัจญ์ ซึ่งหลังจากเขากลับมาจากฮัจญ์เนี่ย ในระหว่างทางเขาก็เจอกับครูของผมคนหนึ่ง ครูของผมก็ทำการพูดกับเขาพูดในเชิงเล่นๆว่านี่ไปทำฮัจญ์มาเป็นยังไงบ้างยังไงถามไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผมจนถามว่าเนี่ย ไปทำฮัจญ์มาพบอัลลอฮ์หรือเปล่า บัยตุลลอฮ์ ไปบ้านของอัลลอฮ์ต้องพบอัลลอฮ์อะไรอย่างเงี้ยพูดในเชิงตลกพี่น้อง เอาสักจุดหนึ่งในวงเล็บหนึ่งดีกว่าพี่น้องให้เป็นอะไรเป็นเคล็ดลับในการดำเนินชีวิต เวลาเราจะเล่นกับเพื่อน ควรจะเล่นในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องโกหก เพราะการโกหกถึงแม้ว่าจะเล่นก็เป็นฮาลา อัลเกซบุฮารามุนวะเราบิลมิซะ เกซบ คือการพูดโกหก มันฮารามถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดผู้เล่นวะเราบิลมิซะ ถึงแม้มันจะพูดเล่นก็ตามก็โกหกพี่น้อง ครูของผมก็เลยทำการพูดไม่ได้โกหกทีลองถามเป็นคำถามที่อะไรที่ไม่ได้โกหกทีถามเนี่ยไปมักกะฮ์มาไปทำฮัจญ์มาเจอศาสดาหรือเปล่า เหมือนกับที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านเล่นนะครับผมท่านนบีเล่นพี่น้องท่านนบีเล่นในเวลาบอกท่านนบีเป็นคนขี้เล่นเป็นอย่างมาก ทำใครเข้าไปอยู่กับท่านศาสดาจะคิดว่าศาสดาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด จะคิดว่าท่านศาสดานั้นเป็นคนที่อะไรมีความสนุกสนานที่กันเป็นอย่างมากบางคนคิดว่าการที่เราเป็นคนที่มีอีมานตักวาจำเป็นต้องทำการซิกเกตอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่มีการดำเนินชีวิตที่ดีมีการใช้ชีวิตไปอย่างเรียบง่ายมีความสุขมีทุกอย่างมากมายมีการหยอกเล่นกับภรรยาไว้ต่างๆมากมายท่านจะหยอกเล่นกับภรรยาของท่าน คนนู้นบ้างคนนี้บ้างเป็นการดำเนินชีวิตไม่ใช่มีแต่การ คำเครียดทำการซิกเกตทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่อย่างนั้นที ผมพูดเรื่องเล่นอันนึงที่ท่านศาสดาเล่นนะ เป็นการเล่นที่สวยงามไปอย่างมากท่านศาสดาวันหนึ่งนั่งอยู่มีอัศฮาบ 4-5 คนนั่งข้างท่านศาสดา ท่านศาสดาก็ถามว่ายกขามาข้างหนึ่งเนี่ยขาข้างขวาของฉันเหมือนอะไร ขาข้างขวาของฉันนั้นเหมือนอะไรคนคนนี้ก็ต้องอู้เหมือนกับกำแพงเมืองเหมือนกับต้นอินทผลัมยักษ์เหมือนกับไอ้นู่นเหมือนกับไอ้นี่ท่านศาสดาบอกไม่ใช่ แต่ละคนก็ตอบแตกต่างกันไปสุดท้ายศาสดาบอกว่าให้ฉันตอบไหมได้ท่านเฉลยเลยท่านศาสดาท่านย่อมรู้ดีกว่าว่าขาข้างขวาท่านเหมือนอะไร ท่านศาสดากล่าวต่อไปว่าขาข้างขวาของฉันก็คล้ายกับขวาข้างซ้ายของฉัน พี่น้องนี่เป็นการเรื่องของ Islam ครูของผมก็เข้าไปคุยกับคนนี้เล่นเล่นกับคนคนนี้เพราะ Islam อยู่ไว้บอกคนที่เป็นมุมินใบหน้าเขาอะไรจะแจ่มใสไม่ใช่ใบหน้าเขาอะไร ตึงเห็นใครก็หน้าบึ้งตึงไม่ให้ความสำคัญเจอสามีก็หน้าบึ้งตึงเจอเพื่อนก็หน้าบึ้งตึงเจอพ่อแม่แม่เจอสามีอะไรต่างๆมากมายพี่น้อง Islam ใบหน้าอะไรสวยงามใบหน้ายิ้มแจ่มใสมีความรักซึ่งกันและกัน ครูผมก็ถามชายคนนี้ว่านี่โอ้นี่ไปมักกะมาเห็นอัลลอฮ์ป่ะพบอัลลอฮ์ไหม ชายคนนั้นบอกที่มักกะไม่พบ แต่มาพบบนเครื่องบิน คนนั้นก็ตกใจเอ้า ไปมักกะไม่พบไปบ้านของเราไม่พบแต่มาพบอะไรบนเครื่องบิน ก็ถามว่าเหตุการณ์เป็นไงบอกนี่ไปมักกะไปนู่นเห็น บรรดาบุคคลที่เป็นฮาจีมาทำการซิยารัตมา ทำการตะวาฟมาทำการซะมาทำการต่างๆมากมายเห็นมากมายผมก็ไปทำการตะบัรุกไปทำการจูบกาบะห์แต่ก็ไม่พบอัลลอฮ์สักที แต่ตอนที่กลับมาจากนั่งเครื่องบินกำลังกลับประเทศอยู่เนี่ย ในระหว่างทางเกิดเหตุฉุกเฉินในเครื่องบิน อยู่ดีๆไอ้ที่ดูดอากาศนะครับผม ที่ใส่แล้วจมูกแล้วคนเราเขาจะดูดอากาศผมจำภาษาไทยไม่ได้แล้วไม่พูดภาษาไทยนาน มันตกลงมาแล้วเขาบอกว่านี่เหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นท่ออากาศออกซิเจนนี้ให้ใส่ครอบที่จมูกเลยนะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นเครื่องบินสั่นไหว เป็นแบบว่าเหมือนไก่โดนน้ำเลยครับผมก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ปุ๊บตอนนั้นแหละเขาก็บอกเนี่ยตอนนั้นแหละที่เรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปถึงมักกะฮ์ไปถึงฮัจญ์แต่ถ้าไปแบบหลับไหลก็ไม่พบอัลลอฮ์ แต่เวลากลับมาระหว่างทางมีเหตุการณ์เกิดบางเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุทำให้เขารำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วออกมาจากการกัฟละห์การหลงไหลการบ้าการไม่ให้ความสนใจกับ Islam การไม่ความสนใจอัลลอฮ์เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์พี่น้องเรื่องของยากะซะห์หรือการตื่นตัวเองออกมาจากการหลับไหลยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีเนื้อหาอีกมากมายให้พี่น้องทำการติดตามสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ที่สำคัญพี่น้องการจด จดจดจดนั่นคือสิ่งสำคัญฮะในการเรียนการสอน ก่อนที่จะจบพี่น้องผมขอประโยคสักประโยคหนึ่งขอถามพี่น้องว่าวันนี้เราทำดีกับพ่อแม่ของเราแล้วหรือยังวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات.